กราบสวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆนะครับเมื่อวานเนี่ยตอนช่วงกลางคืนของการอัปเดต ranking นะครับก็มีการอัปเดตอะไรมาใหม่เยอะพอสมควรเลยแล้วก็ในช่วงตีสองก็มีสิ่งที่น่าสนใจอัปเดตเข้ามาเช่นกันวันนี้ผมรวบรวมแล้วกันรวบรวมการอัปเดตแล้วสิ่งที่น่าสนใจและสิ่งที่น่าซื้อเก็บไว้นะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเราไปดูเรื่อง ranking ก่อนดีกว่านะครับ ranking เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือ ใน head to head มีการเปลี่ยน ranking ใหม่นะครับถ้าคุณเข้ามาใน head to head แต่ก่อนเนี่ย rank ล้านหนึ่งก็ถือว่าเป็น FIFA Champion แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าเราเข้าไปดูสมัยก่อนก็จะมี Amateur สาม Amateur สอง Amateur หนึ่ง ใช่ไหมครับก็ไล่เรียงมาจนถึง Legendary แล้วก็จะเป็น FIFA Champion ใน rank สุดท้ายแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับมีการอัปเดตตัว rank ขึ้นมาใหม่ก็คือ FIFA Champion สาม นะฮะ FIFA Champion สอง และ FIFA Champion หนึ่ง เท่ากับว่าณตอนนี้นะถ้าทุกคนเล่น rank มันจะสุ่ม rank ใน scope เดียวกันให้เจอกันมากขึ้นนะครับเช่น FIFA สาม ก็จะเจอ FIFA Champion สาม เหมือนกันนะครับจะไม่โดด rank เท่าไหร่ถ้าคน มันไม่ได้แบบ กดน้อยขนาดนั้นนะครับก็มีการเปลี่ยน rank แล้วนะฮะมีการเปลี่ยน rank แล้วก็ของรางวัลนะฮะท่านผู้ชมของรางวัลก็มีการเปลี่ยนขึ้นด้วยอย่างเช่น เมื่อสมัยก่อนก็จะเป็น FIFA Champion เนี่ยได้ สอง เอ็ม ใช่ไหมครับตอนนี้เป็น FIFA Champion สาม ได้ สอง เอ็ม Skill Boost หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ตัวการ์ดม่วงอะนะครับการ์ดม่วงมา สาม ใบถ้าเป็น FIFA Champion สอง จะเป็น สาม เอ็ม Skill Boost หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็การ์ดม่วง สี่ ใบนะครับ เอ่อส่วน FIFA Champion หนึ่ง จะเป็น สี่ เอ็ม Skill Boost สองร้อย แล้วก็การ์ดม่วง เก้าสิบบวกห้า ใบ นะครับอัปเดต rank FIFA เนี่ยจะเป็นการกรอง rank ใกล้ๆกันให้ได้มากขึ้นนะครับ FIFA Champion หนึ่ง จะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งจุดสาม นะฮะ FIFA Champion สาม เนี่ยเริ่มก็คือ หนึ่ง เอ็ม ขออภัยไล่ก่อน FIFA Champion สาม คือ หนึ่ง เอ็ม นะ rank หนึ่งล้าน FIFA Champion สอง จะเป็น หนึ่งจุดสอง ล้าน FIFA Champion สาม จะเป็น หนึ่งจุดสาม ล้านนะครับใครที่เป็นสายดัน rank ตรงนี้ก็น่าดันเพราะว่า สี่ เอ็ม กับ Skill Boost สองร้อย สี่ เอ็ม ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ Skill Boost สองร้อยเนี่ยถือว่าคุ้มสำหรับคนที่ชอบเล่น rank แล้วก็ตามหา Skill Boost อยู่ใครที่ยังไม่ได้มี Skill Boost ที่ตันแล้ว ยี่สิบ เนี่ยควรเล่นนะครับ นะ เราแวะเวียนไปดู วี เอส เอ กันหน่อย นะครับ วี เอส เอ ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็น FIFA Champion สาม FIFA Champion สอง และ FIFA Champion หนึ่ง เอ่อเรื่องของรางวัลเหมือนกันกับ Head to Head เลยนะครับเหมือนกันเลย ส่วน Manager Mode นี่น่าจะยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับเพราะว่ามันไม่รู้จะเล่นไปเพื่ออะไรนะตอนนี้เห็นป่ะยังเป็น FIFA Champion ธรรมดาอยู่นะผมก็ในซีซั่นที่แล้วก็ไม่ได้เล่นเลยในช่วงท้ายๆซีซั่นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องพูดคุยกันก็คือ เมื่อวานในช่วงตีสองมีการอัปเดตมา Limited Offer คุณควรซื้อมากๆ ถ้าคุณมีเงินและงบประมาณมากพอนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้ปกติแล้วเนี่ย คุณจะเสีย พันแปดร้อย คุณจะได้แค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เอ้ย หนึ่งหมื่นสองพัน point แต่นี่คุณจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพิ่มมา สามพัน และได้สุ่มตัว ที โอ ที วาย อีกด้วย เป็นตัว หนึ่งร้อยเก้า บวกนะครับ หนึ่งร้อยเก้า บวกมีสิทธิ์ที่คุณจะได้ Prime Icon ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณสามารถกดได้เลย ผมบอกเลยว่าแพ็คนี้ยังไงก็ต้องกดนะครับ ยังไงก็ต้องกดนะ และรวมถึงแพ็คนี้ด้วย หนึ่งร้อยหก บวก ได้เพิ่มมา ได้เพิ่มมาอีก สองพัน กว่า point นะครับ หนึ่งร้อยหก บวกก็จะมีตั้งแต่แถวๆนี้ขึ้นไป นี่ดูนะ หนึ่งร้อยหก บวก เนี่ย หนึ่งร้อยหก เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว หนึ่งร้อยหก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเจ็ด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หนึ่งร้อยแปด เนี่ย แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง ก็น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองไปสุ่มกันได้ เดี๋ยวขอดู rate อันนี้หน่อยสิ rate อันนี้หน่อย rate อันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไหลมาถึง หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ส่วนใครที่มีงบย่อมเยาภายใน สิบเอ็ด ชั่วโมงตอนนี้ผม กำลัง เอ่ออัดอยู่อัดเทปนี้ก็ตอน สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบสี่ วันวาเลนไทน์นะครับ เนี่ยคุณซื้อเลย งบน้อยๆเนี่ยของมีกดได้ครั้งเดียว เผลอๆดวงดีได้ได้ตัวด้วย นะครับ และคุณเอา point ตรงนี้ไปทำอะไร point ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยมีแค่สองอย่างเท่านั้นที่คุณจะทำ หนึ่งคือคนที่มีตัวเยอะๆชอบพังทีมไปเหมานี่หมดเลย นี่ครับ Trading Transfer ก็คือตัวโอนเวลไปเหมาเลย เหมาให้ครบทุกอันนะครับ เหมาให้ครบทุกอันนะ เหมามาให้หมด แล้วก็ถ้าเหลือเรามาดูที่ตรงนี้ ที โอ ที วาย ถ้าใครยังมีแพ็คลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่กด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครมีแพ็ค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาตามหากันเอาว่าคุณจะใช้ point แบบไหนที่คุ้มที่สุด เพราะว่าพอคุณกดไอ้แพ็คพวกนี้เสร็จ ไอ้ Prime Token เนี่ยฮะ Prime Token กับ ที โอ ที วาย คูปองยังสามารถใช้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเอามาแลกตรงนี้ต่อ ถ้าแลกตรงนี้เนี่ย ฮาแลนด์กับเดอบรอยคุณไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่เนี่ย มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจใช่ไหม คุณเอา สองหมื่น มาลุ้น หนึ่งร้อยแปด ได้อีกหนึ่งตัวนะฮะ มาลุ้น หนึ่งร้อยแปด ได้อีกหนึ่งตัว บอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มสำหรับ เออเขาเรียกว่า อัปเดตใหม่ที่มี ตัวแพ็คเข้ามานะครับ Recommend Limited Offer ตรงนี้ เหมาได้เหมา บอกแค่นี้ดีกว่า เหมาได้เหมา แต่ถ้าใครไม่มีงบประมาณขนาดนั้น สักหนึ่งแพ็คก็ยังดีนะครับ อย่างน้อยคุณจะได้กำไรประมาณสัก สามพัน point คุณจะเอาไปทำอย่างอื่นได้ ไม่ว่าจะสุ่มนะ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งก็ได้สองครั้งใช่ไหมสำหรับ พันห้าร้อย point ที่สุ่มตัว ที โอ ที วาย หรือคุณจะเอาไป O level อะไรก็แล้วแต่เก็บ point ไว้ดีจริงๆ คุ้มจริงๆนะครับใครชื่นชอบคลิปแบบนี้อัปเดตสถานการณ์ตลอดเวลาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้หรือใครมีสิ่งไหนอยากจะสอบถามหรืออยากจะแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผมเองก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย Member ยังสมัครได้เหมือนเดิมมีสามระดับนะครับลูกกระจอกตัวตึงแล้วก็มือขวาได้ยศ ใน Discord รวมถึงได้เสื้อด้วยนะฮะสำหรับสำหรับมือขวานะไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ